ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่จะถูกอัปเดตเข้ามานะครับ ต้องบอกก่อนว่านี่คืออัปเดตที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกมมีการอัปเดตมานะครับผมคำพูดนี้ไม่ได้มาจากปากผมแต่มาจากเหล่า partner และผู้พัฒนานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อมูลจาก Official แล้วนะครับผมได้รับการยืนยันแล้วครับว่าจะมีสถานที่ใหม่อัปเดตเข้ามาก่อนอื่นเลย ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าจะเป็นในส่วนของพีระมิดอียิปต์นะครับปรากฏว่าขอโทษด้วยนะครับผมไม่ใช่อียิปต์ครับแต่มันมีพีระมิดจริง ๆ มันคือพีระมิดเม็กซิโกครับผมเพราะว่าในแผนที่เนี่ยเขาก็ระบุเอาไว้ว่าเป็นเม็กซิโกนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันไปโผล่อียิปต์ได้ไงอ๋อมันมีธงในส่วนของคลิปนะครับอันนั้นอาจจะมีธงอียิปต์เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็น Easter egg อะไรแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆอันนี้คือรูปจากผู้พัฒนานะครับผมสังเกตดูครับตรงกลางเนี่ยอันนี้เป็นฟาโรห์นะเอ้ยเดี๋ยวนะเม็กซิโกมีฟาโรห์ด้วยเหรอวะ ผมไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่ามีพวกวิหารโบราณอะไรแบบนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นทางลาตินอเมริกาใต้อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีเม็กซิโกมีเปรูอะไรอัปเดตเข้ามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของสถานที่ใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้ดูตรงนี้ครับอันนี้คือโหวตจากผู้พัฒนานะครับถูกเปิดเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับผมน่าสนใจนะมันอาจจะเป็นพูปกติธรรมดาทั่วไปนะครับแต่หารู้ไหมว่ามันถูกอัปเดตเข้ามาจริงๆถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสภาพอากาศใหม่นะครับรถไฟนะครับสถานที่ใหม่ NPC คลาสใหม่ศัตรูใหม่อาวุธใหม่คนโหวตมากที่สุดก็คือรถไฟและมันถูกอัปเดตเข้ามาจริงๆเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมทีนี้ถัดจากในส่วนของรถไฟใหม่เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดนั่นก็คือสถานที่ใหม่เพราะว่าอันดับหนึ่งเลยที่ผู้พัฒนาเขาเปิดให้โหวตกันเนี่ยนั่นก็คือสถานที่ใหม่นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสภาพอากาศครับแต่ถามผมนะส่วนตัวคิดว่าสภาพอากาศมันเยอะแล้วนะครับผมมันโอเคแล้วอ่ะมีฝนฟ้าอากาศนะครับคืนซอมบี้คืนแวมไพร์คืนมนุษย์หมาป่านะครับผมแค่4คืนนี้ก็ตึงมากๆแล้วนะครับแต่ต้องดูครับว่าผู้พัฒนาจะเพิ่มอะไรเข้ามาอีกนะครับเผื่อสภาพอากาศใหม่อาจจะมาพร้อมกับสถานที่ใหม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของอาวุธใหม่นะครับผมกับ NPC ดูเหมือนว่าอัปเดตนี้จะมีอาวุธใหม่เข้ามาด้วยนะครับปืนอะไรปืน flare ที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับผมแล้วก็พวกศัตรูใหม่อันนี้มาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องมากับสถานที่ใหม่นะครับถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะน้อยแต่ความสามารถมันอาจจะ 100% นะครับถัดมาเป็นในส่วนของคลาสใหม่กันบ้างนะครับผมคลาสใหม่พูดเอาไว้ในคลิปก่อนเนี่ย3คลาสนะครับแต่จะถูกอัปเดตเข้ามาแบบชัวร์ๆเลยจริงๆเลยอันนี้2คลาสนะครับเพื่อนๆแต่อัปเดตเข้ามาจริงอีกทีนึงเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะเพราะว่าอาจจะมีมาเพิ่มยังไงนะครับผมแต่ไอ้2คลาสที่ว่านี่คือมันยืนยันจากผู้พัฒนาแล้วว่ามันจะอัปเดตเข้ามาแน่นะครับผมนั่นก็คือคลาส Engineer ครับเพื่อนๆ Engineer ความสามารถของเขาเป็นการซ่อมรถไฟนั่นเองครับผมมีระบบใหม่มานะครับก็จะเป็นระบบที่รถไฟวิ่งไปแล้วจากปกติต้องหาเชื้อเพลิงใช่ไหมครับเพิ่มเติมคือต้องซ่อมด้วยนะครับผมบางทีรถไฟอาจจะยางรั่วนะครับก็จะต้องมี Engineer มาปะยางรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมรถไฟบ้านพี่เหรอครับยางรั่ว อันนี้แซวเล่นนะครับเพื่อนๆแต่ว่ารถไฟเนี่ยมันต้องซ่อมจริงๆนะครับแล้วก็ลองสังเกตดูตรงนี้นะครับผมอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับหลอดน้ำเรานะครับผมก็คือหลอด HP นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแบบหลอดพลังชีวิตนะครับผมไม่ใช่พลังชีวิตขอโทษเป็นหลอดค่าความหิวกระหายนะครับเราอาจจะต้องหาอาหารและน้ำกินด้วยครับ คือถ้าสมมุติหลอดอันนี้มันตกต่ำสุดใช่ไหมเหลือศูนย์เลยอะนะครับผม HP เราก็น่าจะลดเรื่อยๆครับคล้ายๆเกมเอาชีวิตรอดอื่นๆนะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะเป็นเพียงการคาดเดาของตัวผมเองนะครับเพื่อนๆแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับผมถ้ามีหลอดอันนี้เพิ่มเข้ามาจริงๆอะนะทีนี้อีกอาชีพหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆนอกจาก Engineer แล้วเนี่ยความสามารถของมันก็คือเกี่ยวข้องกับค่าความหิวกระหายเราตรงนี้เนี่ยแหละครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นคลาสอะไรและมีความสามารถอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาของเรา partner นะครับผมถ้าอัปเดตเข้ามาจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาเท่านั้นที่รู้นะครับผมแต่ถ้าระบบนี้มันมาแล้วก็อีกคลาสที่แบบเกี่ยวข้องกับความสามารถของตรงนี้มานะครับผมก็โอเคให้เรารู้ไว้นะครับเพื่อนๆมันอาจจะมีความสามารถในการหาของอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหาของกินนะครับทำให้เราหาของกินได้ง่ายขึ้นนะครับผมหรือไม่ก็ทำให้หลอดค่าความหิวกระหายมันลดช้าลงอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างเลยนะครับผมทีนี้ถัดมาในเรื่องของการแก้บั๊กกันบ้างครับหลักๆเลยปัจจุบันเนี่ยบั๊กบินมันเฟ้อมากเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะครับมีบั๊กม้าบินบั๊กเกวียนบินบั๊กนู่นบั๊กนี่สารพัดบั๊กเลยครับเรียกได้ว่าบั๊กกระจายครับผมอันนี้น่าจะโดนหลักๆคือบั๊กม้าบินน่าจะโดนก่อนเพื่อนเลยครับถัดมาก็เป็นเกวียนนะครับมันคือปัญหาระดับชาติที่ผู้พัฒนาเขาจะต้องแก้นะครับผมเขาก็กำลังทำงานอยู่นะเหมือนเขาแยกงานกันชัดเจนอยู่นะสำหรับเกมนี้นะครับโอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตนะครับน่าจะไม่มีอะไรที่ผมลืมพูดไปใช่ไหมเอ้ย interesting mechanic นี่ไง will be added in the next update เนี่ยครับอัปเดตจากผู้พัฒนามาแน่ mechanic นะครับผม mechanic กับ engineer อันเดียวกันเป้าวะ ไม่แน่ใจครับเพื่อนๆเอาเป็นว่ารอดูก็แล้วกันนะครับผมถ้ามันมีคลาสที่3ที่4มาเนี่ยความสามารถมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีแต่ตอนนี้ขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ